โตแต่มันอ้วนมันกินอันนั้น
อ่ะ สร้างให้เบิ่งคักๆดู
โตบักใหญ่ นี่มันก็ตัวใหญ่ๆมันได้อันปุ๋ย เป็นผาไว้ก็มี นี่
ลูกฮวก
ฮวกนาธรรมชาติ อีไม้ว่าคือแซ่บแท้ <laughs> ไม้ว่าคือแซ่บแท้
เมื่อย คือนี่แหละค่ะเมื่อยเทิงขีดจำกัดแล้วก็ว้าย บ่ได้สนหยังแหละ คือมื้อเช้านี่ <laughs> งาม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 พออแล้วพออแล้ว
ยายนวลขาง
เอาเก็บเก็บเก็บ
ไอ้แอนก็บ่เห็นหนูว่า เห็นเห็นลงมาสวย
โอ้ ไข่ ไข่จะโควิด
เตะตอน
แค่นั้นบ่ค่อยอันนั้นเด้อ ค่อยแข็งแรง ที่ไข่น้อยจ้ะ ยายน้อยก็เป็นไข้ มามาแล้ว
พี่ออกมันก็เต้นลุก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 
คุณน่ะ
อ่าลูกฮวก
ธรรมชาติ
ฮวกกบหน้า เต้นหยดหยด เก็บเก็บเก็บ
ความเพิ่นว่า มึงสอนมาเพื่อกูในเด้อกูเมื่อย พะแล่นขนาดหอดก่อน
ได้ดูเอ้ย เปิดเงินเก็บแล้วได้เนาะได้
ย่างจะสามันก็แล่นเลี้ยงมา มีแต่จะซ้อมเห็ดเอาเมื่อจะซ้อมเห็ด
อืม นี่กระดาษทิ้งยางเดียว ยังหม่ำเมาหม่ำเมาจะบ่ได้ ห้อยกระเดวออกจากลูกคือไปขา โตแต่มันอ้วนมันกินอันนั้นโตบักใหญ่
อ่ะ สร้างให้เบิ่งคักๆดู
นี่มันก็ตัวใหญ่ๆมันได้อันปุ๋ย เป็นผาไว้ก็มี นี่